สวัสดีครับ วันนี้จะมาส่งชักล่องนะครับ ชักล่องตัวนี้ก็ บางคนถามสเปคนะครับ สเปคว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ฐานกว้าง 10 นะครับ สูง 12 นะครับ ท้าย 38 นะครับ ตัวแผ่นนี่แผ่นหนา 6 นะครับ หนา 3 มิลนะครับ หนา 3 มิล กรณีถ้าลูกค้าอยากได้ของร้านนะครับ ก็กรณีติดต่อสั่งซื้อนะครับ ถ้าบ่สั่งในตะกร้าก็ได้นะครับ มาสั่งโดยตรงจากผู้ขายเลยนะครับ ก็คือผมผู้ผลิตจริงๆนะครับ ก็คือก็ทักแชทมาก็ได้นะครับ ทักแชทมาเดี๋ยวผมก็สิสอบถามข้อมูลก่อนจังซี้นะครับ แล้วก็จั่งสิจัดส่งสินค้าให้นะครับ เพราะว่าบางอย่าง อย่างเช่น ลูกค้าต้องการข้อมูลเรื่องพวกเรื่องขุบหมู่นี้นะครับ ผมก็สิอธิบายได้ง่ายกว่าการที่มาพิมพ์คุยนะครับ ชักล่องทางบนก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิประกอบตีนเป็ดนะครับ อันนี้มีโครงขุบนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาคุยกันเลยนะครับ ถ้าโทรมาคุยมันจะละเอียดกว่านะครับ ละเอียดกว่าเรามาพิมพ์คุยกันนะครับ พวกอะไรหลายอย่างนะครับ ผมมีแยกขายหมดนะครับ พวกสเต็ปล้อ บางคนอยากเอาไปใช้ แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮู้ว่ามันจะลงนาได้บ่จั่งซี้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ผมใช้ ผมเฮ็ดแล้วผมก็ไปใช้งานนะครับ ผมก็จั่งสิสามารถตอบลูกค้าได้นะครับ ว่ามันทำงานแบบใดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นขุบรถส้มนะครับ รถน้อยก็มีนะครับ วงล้อตัวนี้ ตัวนี้อุปกรณ์การเกษตรก็เกือบจะครบทุกอย่างผมเฮ็ดนะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นงานสั่งไว้นะครับ มันสิมีแค่บางอย่างที่ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับ แต่บางอย่างบ่ได้เฮ็ดไว้ก็ต้องรอผมประกอบจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางหนึ่งไว้ให้ติดต่อนะ ก็คือทางไลน์นะครับ แอดไลน์คุยกันได้นะครับ <coughs> เพื่อบางคนเข้าไปคุยในติ๊กต็อกบ่เป็นนะครับ หรือว่าในเฟซบ่ได้จั่งซี้นะ เดี๋ยวผมติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิเอาแอดไลน์มาให้นะครับ ก็คือเข้าไปแอดไลน์เป็นเพื่อนในไลน์นะครับ แล้วก็ไปทักคุยกันนะครับ ตัวนี้เป็นชักล่อง ตัวนี้ผมกำลังสิประกอบตีนเป็ดนะครับ ตัวนั้นเป็นตัวตีนเป็ดติดเขาควายนะครับ ก็สิมีขุบ มีล้อ มีครบนะครับ มีกระดานรูปนะครับ มีชุดประกอบนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดประกอบกระดานนะครับ ตัวนี้ชุดประกอบกระดานนะครับ ประกอบได้ถึง 3 เมตรนะครับ 3 เมตรก็ใช้ได้นะครับ แต่หากลูกค้าเพิ่มเป็น 4 เมตร ก็ผมก็จะเพิ่มไปอีกสองตัวนะครับ ขาล็อกมันนะครับ โอเคครับ สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งที่ติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ